ภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้หลอดดูดน้ำกันบ่อยไหมคะ วันนี้เราได้หลอดดูดมาจากแมคโครนะคะหนึ่งแพ็ค เลือกมา หนึ่ง ชนิดที่เป็นหลอดกระดาษ แพ็กเกจของเขานะคะ มีคำศัพท์ไม่เยอะ แต่ก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจ แล้วเราก็จะเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง คำศัพท์คำแรกเลย นั่นก็คือคำว่า หลอดหรือหลอดดูด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า straw ส่วนกระดาษเพื่อนๆทราบแล้วคือ paper เมื่อรวมกันนะคะ paper straws ก็คือหลอดกระดาษ หลอดที่เป็นลักษณะพลาสติกแบบนี้บ้างนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเรียกเขาว่า plastic straw และเพื่อนๆนะคะอาจจะเคยทราบมาแล้วว่า นอกเหนือจากการใช้คำว่า straw ที่มีความหมายว่าหลอดดูดแล้ว เรานะคะจะสามารถใช้คำว่า tube ได้อีกเช่นกัน และในแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะมีรูปภาพเล็กๆ อยู่ สาม รูป รูปที่เป็นวงกลมนะคะเพื่อนๆ มีตัวเลข หนึ่งร้อย เครื่องหมายทับ พี ซี เอส จุด ซึ่งก็กำลังจะบอกพวกเรานะคะว่าในแพ็กเกจหนึ่งจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้น คำว่าชิ้นในภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆทราบแล้วคือคำว่า piece P I E C E พอเขามีหลายๆชิ้นนะคะ ก็เลยจะเติม s ทำให้กลายเป็น pieces ตัวย่อนะคะจึงเป็น พี ซี เอส จุด และในรูปภาพนะคะก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอีกสองช่องนะคะ เพื่อบอกเราถึงขนาดของหลอด นั่นก็คือความยาวของหลอดแต่ละหลอดมีขนาด ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร และรูของหลอดมีความกว้าง หก มิลลิเมตร ในภาษาอังกฤษนะคะ จากคลิปที่แล้วเรื่องออริกาโน เพื่อนๆได้ทราบมาแล้วว่าการสร้างคำนามในภาษาอังกฤษเนี่ยทำได้โดยใช้คำกริยาเริ่มต้นแล้วเติม ing ส่วนในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ การสร้างคำนามในภาษาอังกฤษสามารถสร้างได้จากคำคุณศัพท์ แต่ครั้งนี้จะไม่ใช่การเติม ing ที่ด้านหลังคำคุณศัพท์ แต่จะเป็นการเปลี่ยนรูปใหม่ เขียนขึ้นมาใหม่เลย แต่ก็ยังมีความสอดคล้องจากคุณศัพท์คำเดิมนั้น คำว่า long คำคุณศัพท์คำนี้มีความหมายว่ายาว พอเขากลายเป็นคำนาม คำว่าความยาว เราจะเขียนเป็นรูปใหม่คือ length ต่อมาคำว่ากว้างที่เป็นคำคุณศัพท์ เมื่อเป็นคำนาม คำว่าความกว้างภาษาอังกฤษคือ width เราจะเปลี่ยนรูปจาก W I D E เป็น W I D T H ถ้าเรานะคะเพื่อนๆต้องการตั้งคำถามว่าหลอดแต่ละอันยาวเท่าไหร่ เราเคยทราบว่ามีการตั้งประโยคคำถามรูปแบบหนึ่งขึ้นต้นด้วย how long นะคะ แต่เราไม่สามารถจะนำ how long เอามาถามว่าหลอดแต่ละอันยาวเท่าไหร่ โดยตั้งว่า how long of each straw แบบนี้นะคะ เพราะว่าการตั้งคำถามขึ้นต้นด้วย how long นี้นะคะ จะเป็นลักษณะของการตั้งคำถามถามถึงระยะเวลาที่ใช้ ยกตัวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้ามีคนตั้งคำถามว่า How long is this clip? คลิปนี้มีความยาวเท่าไหร่ เราก็ตอบเขาได้ว่า It is four minutes. คลิปนี้ความยาว สี่ นาที คำถามต่อไปนะคะ How long does the flight take? เที่ยวบินนี้นานเท่าไหร่ It takes six hours. เที่ยวบินนี้ใช้เวลา หก ชั่วโมง ดังนั้นเราจะไม่นำ how long มาถามความยาวของหลอด แล้วเราจะต้องถามยังไง ถึงจะได้คำถามว่าหลอดแต่ละอันยาวเท่าไหร่ สิ่งที่เราจะถามก็คือขึ้นต้นด้วย what is และตามด้วยคำนาม นั่นก็คือ what is the length of each straw? Each มีความหมายว่าแต่ละนะคะ ถามแบบด้านล่างนี้เราก็จะได้คำถามว่าหลอดแต่ละอันยาวเท่าไหร่ คำตอบก็จะตอบว่า the length of each straw is twenty-one centimeters. หลอดแต่ละอันยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ทีนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทราบแล้วว่า high มีคำนามว่า height ถ้าเราต้องการพูดว่าคุณสูงเท่าไหร่ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่ายังไง ลองตอบกันเข้ามาทางคอมเมนต์นะคะ แล้วคำเฉลยก็จะอยู่ในคอมเมนต์เช่นเดียวกัน ขอบคุณค่ะ